ทุกท่านนะครับ
ตัวแพ้เร็ว มันจะไหม้แล้ว
ใครต้องการ
มันบะมันหนาอันเนี้ยไม่ได้หรอก
อันนี้มันแพ้ไม่ได้เลยนะน่ะ
ขนมครก สำหรับการเปิดร้านใหม่ในวันนี้สามารถสั่งจองได้เลย
มันใหญ่ไปปะ
อย่ากินขนมครกเลยเจ้าค่ะเรามาร้านจิ้มจุ่มกันดีกว่าเจ้าค่ะ
แม่หญิง
ขนมครกยูจะไม่ไหวละ
ขนมครกดูกินไม่ได้นะเจ้าค่ะ
แม่หญิงรอแป๊บหนึ่ง
ปิดฝาเขาบอกว่าปิดฝาอะได้เจ้าค่ะ
ฝาไม่มีเจ้าค่ะ
ฝาไม่มี
แล้วไม่ไม่ซื้อฝามา
ร้านบอกว่ามีมีหรอกยายไม่มีขายหรอก
เอายายเม็ดเหรอเนี่ย
มีแค่นี้เอาไปแค่นี้
ออกไปตลาด
อ่ะพี่ปูกินก่อนเลย
ฝาหม้อฝาหม้อ
ออก
ไม่เอาตัวชี
พี่จุ๋มรูจ้า
ออกไปตลาดหน้าวังเดี๋ยวนี้
โทษนะสภาพนี้กินได้จริงปะเนี่ย
พอดีแล้วต้องต้องค่อยๆให้หม้อมันอะไร
มันกลิ่นเหมือนนมครกอะ
ไม่แตกโทษนะ
ทำไมแม่นางรุนแรงจัง
มันไม่มีฝา
มันคือขนมครกค่ะพี่
ครบกี่โมง
ครกแล้วจริงๆมาเขาเขาลองชิมให้ก่อน
ครบ
พี่พีท
ได้สุกหรือยัง
มันยังไม่สุก
สุกแล้ว
เดี๋ยวท้องเสีย
ทุก
สุก
ที่มันเห็นอันนั้นคือแค่น้ำกะทิเฉย
อันนี้คือกะทิ
น้ำกะทิมันราดอยู่ข้างบน
ที่มาจากสูตรลับของบ้านข้าเอง
ควันขโมง
เดี๋ยวแม่นางมันยังกินไม่ได้แบบ
มันร้อน
ควันขโมงขโมง อนุญาตให้เป่าสามที
ไม่ได้มันอันนี้ลวกปากจริงๆไม่ได้เราทำแบบนั้นไม่ได้
เราใส่กะทิเยอะไปเจ้าค่ะ
วันนี้วันนี้เราโดนหลายเหตุการณ์เกินไปแล้วแม่นาง
มันได้อยู่นะได้อยู่ ว่า
เซตแรกมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เออได้อยู่นะ
เซตเปิดเตา
ทาโกยากิ
แล้ว เดี๋ยวนะพี่ปูเชื่อไหมว่า
ทำทาโกยากิ
ตอนนี้คนดูอยู่กี่คนมาดูเราทำขนมครก
หวานมาก
แปดพันห้าร้อยคน
เขาบอกว่าไฟแรง
ต้องค่อยๆเดี๋ยวไฟมันเดินรถเองค่ะตอนนี้
รสชาติได้ไหมเหมือนขนมครกอยู่นะ
หวานมากเหมือนน้ำตาลหยด
ใกล้ๆแล้ว
เราไม่มีขี้เถ้ามาใส่ไฟเลยนะให้มันเบา
โทษทีค่ะพี่ผินเทน้ำตาลหกไปหน่อย
เดี๋ยวนะ เราพูดกันเป็นเป็นอยู่ภาษาคนละยุคมาก
เทช่วงลึก
ใครจะพูดต่อแต่นี้เขาเรียกภาษาอะไรนะ
ต่อแต่นี้คงไม่มีแม้เงา
คนละ
น้องหญิง เราเขาเรียกภาษาอะไรนะ
ๆภาษาโบราณ
ภาษาโบราณเท่านั้น
ถึงรามคำแหง
หา
ภาษาโบราณเท่านั้น
โอ้โห
นี่เป็นไงนี่
ควักไม่ช้อนนั้นมันหนาพี่ผมต้องใช้ช้อนนี้
อร่อยนะ
ได้อยู่ไหม
นี่ อร่อย อร่อยนะ แม่นาง
จิ้มจุ่มไปได้ไหม
คือ จริงๆสิ่งที่ไม่อร่อย
work แล้วใช่ไหม
ในในถาดนี้มีอยู่อย่างเดียวคือผักชีมันเยอะไปแม่นาง
อืมแต่รสชาติอร่อยนะไม่ได้หวานมาก
จริงๆ ทุกอย่าง มันดีหมดเลยใช่
อร่อย
ทุกอย่างดีกี่โมง
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่เราเริ่มใหม่
ทุกคน
เอาอีกเตาหนึ่งอีกเตานึงยังไม่มีผักชีได้ไหม
ทุกคน ทุกคนที่แวะมาร้าน
เราต้องใส่แต่เราใส่แบบนิดหน่อย
ขนมครกอยุธยาในวันนี้จะบอกว่า
ไฟมันเริ่มอ่อนแล้วตอนนี้มันจะค่อยๆสุกแล้ว
เออ
วันนี้เป็นเป็นการลงกระทะครั้งแรกเดี๋ยวล็อตต่อไปทุกคนจะได้ทานขนมครกชาววัง
ว้ายมีเจ็ดตันนะ
ของเราทั้งคู่
ขนมครกหรือขนมกวนแม่นาง
น้ำหอมที่อะไรนะอบ ใช่ไหม
เรา
ต้องเอาน้ำมันช้อนด้วย
ร้านเราชื่ออะไรนะแม่นาง
ขอขอขอ
อืม
ร้านเราชื่ออะไรนะ
ใช้ผ้าขาวบาง
เช็ดขอบขอบด้วยเจ๊
จุ่มแล้วก็ราดจุ่มแล้วก็ถู
ร้านเรา ร้านเราชื่อจุ่มแล้วก็ลาดเหรอ
จุ่มแล้วก็ถู
ร้านเราชื่อไม่เป็นมงคลเลย ร้านเราชื่ออะไรดีคะ
กินเข้าไปเถอะขี้แตกแน่ชื่อร้านเรา
ใคร
น้ำมันรูปด้านหน้าและรูปอยู่ค่ะ
ใครต้องการขนมครกวันนี้เตรียมทองไว้หนึ่งช่างนะ
ข้างบนด้วย หนึ่งช่างเลยเจ้าคะ
หนึ่งช่าง
แพงแท้ ไม่เข้ามา
นี่เป็น
เราไม่กินดีกว่าแพง
นี่คือขนมครกชาววัง
อาจารย์แรกโชว์ไปก่อนอ่ะโชว์
แต่รสชาติอร่อยนะ
ไม่อย่าเพิ่งโชว์สิมัน
โชว์
เออไฟมันเริ่มอ่อนแล้ว
อายคน
นี่อาจจะเป็นร้านแรก
นะดูเออ
เช็คข้างบนด้วย
เดิน
และร้าน
ในในเมือง
พี่บุ๋ม
ทำแล
ของเรา
้ ว
อ่ะหยอดเลยโอ้เอ้ย
คนคน
เดี๋ยวสิ
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เคลียร์ออกก่อน เคลียร์ไอ้ที่มันติดออกก่อนเพราะว่าตรงนี้
ขอเอาอันนี้ออกก่อน
นี่อ่ะ
วันนี้ลูกมือเราไม่ค่อยเก่งครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะทุกคนใจเย็นนิดนึง
ขออภัยด้วยนะครับ
มาทำให้
ทุกคนจะได้ขนมครกแบบที่
ไม่
อันนี้น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าไฟมันเริ่มอ่อนลงแล้ว
ชาว
อืม
ชาววังเขารับประทานกัน
ใช่
มา
จะได้กินไหมครับวันนี้
รอบนี้ไม่ต้องใส่หอม
ได้กินครับ
คนก่อนนะ
แล้วนะคะ
อีกรอบ
จ๊ะ
คน
หนึ่งรอบนี้น่าจะ work
คนแล้วค่ะแม่นาง
พูดช้ามากเลยจ้า
เราอยู่ยุคไหนคะ
ยุคไหนจ๊ะ
พูดช้าๆเพราะเพราะ
เป็นกลียุค
พูดช้าๆเพราะ
ใช่ค่ะ วันนี้เจ้าจะออกเรือนนะ
เอาเมื่อกี้ต้องใส่น้ำมันอีกรอบป่ะ
เจ้าจะทำตัวแบบนี้ได้อย่างไร
ๆออกเลยกี่โมง
ออกเรือนคืนนี้แหละค่ะ
มือจับ อย่ามาจับเดี๋ยวผิดผี
ขอน้ำมันอีกรอบได้ไหมคะ
วันนี้เจ้ามามีอะไรมาเป็นบรรณาการหรือ
อืม
เราพูดผิดไปเรื่อยไปเปื่อยนะ
ได้
เป็นเป็ดหนึ่งตัวเจ้าค่ะ แม่นายเตรียมเป็ดมาก็บอกเขาไปสิเจ้าค่ะ
ตัวเจ้าเองหรือ พร้อม มาคิวต่อไปที่สั่งจองนะครับ
โอเค
ครับ
เป็น มีไส้ไหมอันนี้
ไม่มีขอไม่มีเหอะ
ไม่เอาไม่
จริงๆ
คุณท่านเจ้าขา
อุ้ยมันเต็มไปค่ะยังไม่ได้ใส่กะทิเลย
ยังไม่ได้ใส่นะ
ยังไม่ได้ใส่หน้าเลยค่ะ
อ่าเราทำเป็นอันนี้ขนมโคกแป้งกรอบ
ใช่แล้ว
โอ้ยเจ๊แขกแหกปากแล้ว
และ <laughs> เราจะเป็นร้านขนมครกหน้ากรอบแห่งแรกของอยุธยา
เพราะว่าเดี๋ยวจะ ลองขายดู
ทุกคนเตรียมทองไว้หรือยัง
เอาเจ๊
ใส่ไส้ยังเจ๊
หน้ามัน ไม่ต้องใส่คุณพี่ดวงไม่ต้องใส่ใส่
ไม่ใส่หน้ามันแล้ว
ยัง
หน้าเอา
หน้ายังไม่ใส่เลย
และ
คนกะทิก่อนนะไม่
แม้กระทั่งช้อนในการแคะขนมครกของเรายังเป็นช้อนทองคำในวันนี้
ได้ทั่วเออ
เขาพูดไปเรื่อยจริง
เราเป็น
ไทยแท้
อ่ะแล้วเราก็จะปิดไว้ทีนี้มันเริ่มไฟมันเริ่มอ่อนแล้ว
เราเป็นคนอยุธยา เราเป็นคนกรุงศรี
วิไล
อ่า
มา
ฝั่งนี้ยังไม่มีเลยนะ
และ
โอ้โห
ในยุคนั้น
อันนี้ยังไม่มีหน้าเลยนะ
ในยุคนั้นเราได้นำ
ไหนเจ๊
สองฝั่ง
ฝาที่เป็นแก้วเข้ามาจากฝรั่งเศสนะครับ
พี่บุ๋มใส่แล้ว
เริ่มทันสมัยขึ้น
เห็นฝรั่งบางค่าเขาใช้กันก็เลยอยากจะใช้บ้าง
เออ
เริ่มเริ่มทันสมัยขึ้น
แล้วเจ้าไปซื้อที่ไหนมา
ตลาดหน้าโพนนุ่น
<laughs>
ตลาดเทศบาลเมืองมีนเจ้าค่ะ
ฝรั่งที่เจ้าเจอหน้าตาดีหรือไม่
ลำมาก แซ่บ
แม่นายเจ้าขาเคยเห็นไหมคะคนมาดูแม่นายตั้งแปดพันเลยนะเจ้าคะ
เพื่อทำขนมครกนะ ทุกคนเขาตั้งใจจะมาอุดหนุนร้านของเรา แม่นางปลื้มใจไหมคะ
เดี๋ยวให้ลองชิมดู หวานหยดตัดขาทิ้ง
จริงเหรอ
อย่าเปิด
ไม่อร่อย
อร่อยมากแป้งอร่อยมากสิ่งที่ไม่อร่อยอย่างเดียวคือผักชีมันเยอะเกินไปมันเหม็นมาก
บอกแล้วว่าแป้งอร่อย ผักชี
อร่อยจริงพี่บุ๋ม
โอ้ใช่ต้องใส่นิดเดียว
พี่บุ๋มอะไรที่นี่ไม่มีพี่บุ๋ม
แม่นายเจ้าขา
ใช่
อยู่มาก
แม่นาย
อร่อยจริงเจ้าค่ะ
ก็หวานผัดไทย
ไหนเรียกเสด็จพี่สิ
ขนมครกมันต้องหวานนะ
นี่โดนสงครามโลกถล่มมัน
น้ำเขียวค่ะยังไม่ได้เหรอ พุทธซอน
นี่ได้ได้ยัง
พุทธดูหมาอยู่พี่จุ๋มฝากเอาหน่อยป่ะ
ตัวดูสิ
มันไม่กรอบอ่ะ
พี่ปูใจเย็นๆนะครับเสด็จพี่ปูใจเย็นๆกับขนมครกชาววังหม้อนี้เตรียมทองไว้หรือยังครับ
ต้อง เอาไม่ได้ทานฟรีเหรอคะ
จ่ายเป็นเบี้ยเจ้าค่ะ
ที่ เปิดประตูไว้ลง
เอาทอง
อะไรคือฟรีหรือเจ้าคะดิฉันไม่เคยได้ยินหนาหูยิ่งนัก
คนหนึ่ง
แต่งตัวเซ็กซี่นะ
ไม่มี ไม่มีใครเต็มสักคนหนึ่งเอาจริงๆโอ้ย
ก็ไม่ไหว
มา
รอประมาณยี่สิบนาทีนะเจ้าค่ะเพราะว่าฝาไม่ครอบกันเลย
นี่ยังไม่สุกหรือ
ยังเจ้าค่ะ ไม่
ทุกคนหิว
ยังเจ้าค่ะ อย่ารีบอย่าใจร้อนเจ้าค่ะไม่เคยมีใครสั่งสอนว่าให้ใจร้อนนะเจ้าค่ะ
พี่แอมหนีไปแล้วลือ
หนูน่ารักจัง แม่นะ
หนูเลยเจ้าค่ะ
วันนี้แม่หญิงทำไมถึงสวยแบบนี้
อย่าจับเนื้อต้องตัวนะเจ้าค่ะมันจะผิดผีเจ้าค่ะ
เราแต่งงานกันแล้วนะ
ยังเจ้าค่ะไม่มีแหวนด้วยซ้ำเจ้าค่ะ
เขาถามว่าพี่พีทพูดอโยธยาเป็นได้ยังไงคะ
นี่คือภาษาอโยธยาหรือ
ใช่เจ้าค่ะ
วันนี้เพิ่งมาดูตัวกันไม่ใช่หรือ
วันนี้
เจ้าเพิ่งมาดูตัว
แม่นาง
ร้อนๆแปลกๆนะ
กัน
อย่าจับมือเจ้าค่ะ
วันนี้แม่นางมาถวายตัวใช่หรือไม่
เลิกถวาย
อ๋อ
น้ำตะกุ้ง ทีก็เลยกิน
บัตรสีจ้าเจ้าค่ะพูดจา
หรือเจ้ามีบรรณาการอย่างอื่นมาให้ข้าหรือ
เป็นใคร
เป็นเจ้าเมืองแห่งนี้
เจ้าเมืองชื่ออะไรเจ้าคะ
จะจับอย่างเดียวเลย จับไม่หยุด
คุณ
เจ้าเมืองชื่ออะไรเจ้าคะ
คุณคุณหลวงชื่ออะไรเจ้าคะ
เจ้าจะเขินอายข้าหรือไม่
เขาถามคุณหลวงชื่ออะไรเจ้าคะ
ข้าชื่ออะไรหรือ
เดช
อะไร
อ๋อ
หลวงบอกเองไม่ใช่ลือเจ้าค่ะ
ตัวได้แล้วมั้ง
ยัง
จะบอกว่า
อะไร
วันนี้
นี่นี่เอานี้
สำหรับหลายคนที่ยังไม่เคยเจอข้า ข้าคืออัครเดช
กิจกรรมหนึ่งเลย
อ๋อเขาต้องเอาไข่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ไม่เอาฝั่งนี้ถูกแล้ว
เป็นข้าหลวงแห่งกรุงศรี
เฮ้ยกลิ่นไหม
อุ้ยไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ กลิ่นไหมไม่
แม่ข้างล่าง
ไม่
โอ้ยทำให้ทำให้
ไม่ ก็คนอื่นสิ
อ๋อ
นี่เอาเช็ดเช็ด
เอาเฮ้ยเช็ดเช็ดก่อน
พีทไม่
พี่ผมช้อนลงมายังยังไม่ไหม้เลย
อูทำขนมครกก็ลำบากเหลือเกินนะ
มันยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้
เช็ดก่อนเช็ด
ยังไม่ไหม้เลยยังไม่สุกเลย
แล้วทำไมมันมันมีกลิ่นล่ะ
ไฟมันอ่อนแล้ว
อ๋อไฟไฟมันอ่อนแล้ว
น้ำมันอะไรอีกไหมคะ
เขาบอกให้เอาน้ำมันชุ่มช้อนนิดนึง
เฮ้ย เริ่มละ
แล้ว
จริง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วรอก่อน
ใช่มันมันจะทำให้ดีขึ้น
ทุกท่าน มีใคร ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำขนมครกหรือไม่
จุ่ม จุ่มนี่ก่อน
อ๋อจุ่มนี้ก่อน ช่วยแนะนำได้ นะขอรับ
เขาเก็บเป๊ะนะ
ชื่อหกรอบด้วยกัน
อัครเดชแม่นายชื่ออะไรหรือเจ้าคะ
จันสี
โอ้โห
เข้า
ชื่อ แม่นางควรจะชื่อบุญบาป
เอาถ้วยน้ำมันมาตัว
ชื่ออะไรเจ้าคะ
บุญบาป
ตัวเอาถ้วยน้ำมันมาเร็ว
แม่นางบุญบาป
แม่นางบุญบา
ยังไม่ได้ที่ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง
ยัง ไม่ต้องปิดหรอก
แม่นางทำให้ร้านขนมครกของเราเสียชื่อ มา
มันเป็นเหงื่อ
เป็นเหงื่อเหรอ
ใช่
มันร้อน
มันร้อน
ใช่
อ๋อเขาเรียกว่าเหงื่อเหรอ
เนาะ
เพราะว่าฝาเราปิดไม่สนิทเนี่ยมันก็เลยแบบ
มันจะไม่กรอบ
ฝาแก้วของฝรั่งนี่มันช่างดีเนาะ
ไม่
แซ่บ ปิดสิ
ฮะ
มันจะไม่ติดกระทะอ่
<coughs>
แล้วเราปิด
า
หรือจะเป็นทาโกยากิ
ฝาหม้อใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวนะเราคุยกันภาษาเดียวกันหรือเปล่าทุกคนที่พิมพ์คอมเมนต์ ตอนนี้เราอยู่ในยุคไหน ฮะแม่นาง
ต้องพิมพ์ภาษาอโยธยานะคะ
แม่นางบุญบาป
แม่นางบุญบาป วันนี้เจ้ามาทำไมหรือ
ใส่ต้นหอมด้วย
อย่าใส่เยอะแบบเมื่อกี้นะ
หลวงอัครเดชกับแม่นาง
บุญบาป
บุญบาป
บา
เดี๋ยวนะทุกคนเข้ามาดูเตาขนมครกกันใช่ไหม โอ
เรียกแม่
้
เรียกแม่นายว่าอะไรหรือเจ้าคะ
ชีวิต แม่นายบุญบาป วัน
เรียกชื่อเล่นยาวขนาดนั้น
<laughs> แม่นางบาป
มีคนตั้งชื่อให้พี่พีและหลวงพระเดชพระคุณ
หลวงเรียกข้าสิ
พระเดชพระคุณ
อ๋อเจ้าเรียกพี่พีต้องเรียกว่าอ๋อเจ้า
อ๋อเจ้าเรียกสามีสิ
ที่หมื่นล้าน
เพิ่งเจอกันวันแรก
หนูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ผมทรงเนี้ย
หัวเถิกเถิก
ไม่เธอ
น่ารักออก
เออ
น่ารักออกคนทำผมเจ้าช่างเก่งนะ
เออส่ง
อันนี้ผมของช่างทำผม เอามาติดที่เคยติดอยู่อย่างเงี้ยเอามาติดให้
อ๋อเป็นผมของช่างทำผมเจ้าหรือ
ช่างทำผม
คุณหลวงอย่าจับนะเจ้าค่ะเดี๋ยวหลุด
ใช่
ไม่แล้วสมัยก่อนเขาก็ต้องเป็นทรง
ใช่เรา
อย่างนี้
เขาเรียกว่า
ละ
ทำ
เท่านั้น
กะละอะไรนะ
ฮะ
แผ่นใหญ่ไม่ต้องเอาที่ปิด
ฝาใหญ่ เขาบอกว่าหมูกระทะน่าจะดีกว่านะเจ้าค่ะ เอ้ยอันเนี้ย
แล้ว
อีกอีก อ่ะลองสิ
ต้มชาบู
เช็ดให้หน่อย
มี มีใครเคยได้กินขนมครกชาววัง แล้วหรือยังนี่เป็นร้านแรกของ
ยี่สิบบาทซื้อเถอะ
ฮะ
ซื้อเถอะอย่าทำ
ยุคนั้นไม่มียี่สิบบาท
ท่านทูตทั้งหลายมารอทานขนมครกเต็มเลยเจ้าค่ะ
จุ่มจุ่ม จุ่ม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 น้ำมัน จุ่มน้ำมัน
น้ำมันทั่ว
จะให้ท่านทูตทานได้หรือยัง
เขาบอกว่าไฟอ่อนไปมันจะด้านเจ้าค่ะ
เอาด้านแล้วล่ะ
<laughs>
เอาช้อนเล็กเจ้าค่ะ
อันแรกก็ไม่อันสองก็ด้าน
เออ ขายอะไรเจ้าค่ะ
น่าจะไม่ได้แล้วเปล่า
ขายขนมครก
มีไข่นกกระทาไหม
ขอรับ
เออทำไมเราไม่ซื้อไข่นกกระทามา
ใช่
เออง่าย
แทนล่ะ
แล้วใส่ไข่ไก่ลงไปได้ไหม
กว่า
ได้ค่ะ แล้วก็โรยต้นพี่จุ๋ม
ปรุงรสได้ไหม
ตีไข่ไก่เลย
ถ้า
เอามาตีตรงนี้เอามาตีตรงนี้
ถ้าเป็นไข่นกกระทา เจ้าจะได้กินไข่นกกระทาชาววังจริงๆ
อืมคอเลสคอเลสสูงนะ
ข้าทำมาตั้งแต่ยังเด็ก
อ๋อผ่านก่อน
เอาเป็นไข่ไก่แล้วกันเพราะว่าขนมครกน่าจะไปไม่รอด
นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ
สุกกี่โมง
ไฟแรงก็
มันสุกแล้วมันคือตรงกลางมันต้องเป็นน้ำอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่น้ำชุ่ม
ใช่ไหมพี่ปูเริ่มก่อนเลยครับที่ชุ่มที่สุด
ไม่เพราะว่าเราใส่ไอ้นี่เยอะไปแป้ง
ๆอืม
ใครบอกเรากำลังทำขนมครกกรอบกรอบๆไหม
คุณหลวงเทแป้งหกกว่านี้นึงก็ว่า
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะ
ขนมครกก็ไม่ง่ายนะ
เอออันนั้นได้อยู่อันนั้นสวย
โอ้ ย
ต้องแทงลงไปลึกๆพี่บุ๋ม
อุ๊ย มา ชิ้นนี้ครับทองหนึ่งช่างใครพร้อมจะจ่ายยกมือขึ้นเลย
อะไรนะ
ไม่มีคนมีทองที่จะมาซื้อขนมครกของข้าเลยหรือ
ดูคลิปนี้ซื้อกินง่ายกว่า ต้องทาน้ำมันก่อนหยอดทาแล้วค่ะ
เรือไม่ได้ใส่ไข่ไก่ไม่ได้ไปเซตตัวตัว
นั่นไงนั่นไงนี่เห็นไหมมันออกมาเป็น
เราไม่ได้ใส่ไข่ไก่
มันออกมาเป็นนี่แล้วเออ
แป้งกรอบ
แป้งมันมาแล้ว
คุณท่านระวังเล็บละลายเจ้าค่ะ คุณท่าน
พี่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อันนี้แป้งมันเยอะ
มันเหมือนขนมครกแต่มันไม่ใช่
ใช่ค่ะ
มันต้องใส่บางๆ
ขนมครก
ใช่เพราะว่าอันนี้แป้งมันเยอะไปแล้วมันต้องใส่หน้าเยอะกว่านี้กว่า
ตอนเนี้ย
ต้องเทแป้งนิดเดียวใช่ไหมแล้วค่อยใส่หน้าลงไปใช่ไหมคะมันเลยหนา
แป้ง ใช่ ปรุงรสแล้วหรือ
เราไม่ปาตะกร้าเลยหรือเราไม่ทำอะไรเลย
เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เอาอันนี้เลยค่ะ
ครบยังครบ
อันอันช้อนง่ายกว่า
เราจะทำเราคบ
อืม
เออจุ่มน้ำมันก่อน
นานมากแล้ว
จุ่มน้ำมันก่อนคุณแก้ม
ขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่า
เราเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นตะกร้าเลย
เดี๋ยวก่อนอธิบายก่อน
อ่าเราเทบางๆนะทีนี้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อน ขนมครกเราขายด้วยทองหนึ่งตำลึงนะ มองไม่เห็นอะไรเลย แป๊บหนึ่งนะ
ไปเลยค่ะพี่พี
เรามี
โอ้ยร้อน
เรามีน้ำอบเรามีน้ำอบมาขายด้วยนะเจ้าค่ะ
อ่าได้แล้ว
มีน้ำอบมาขายนะเจ้าค่ะวันเนี้ย
ที่ว่า คุยนุ่นนะเจ้าค่ะ
มา